เอาละครับก็สวัสดีนะคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะฮะเป็นไงกันบ้างครับฉลองกันสุดเหวี่ยงแค่ไหนฮะอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมที่ด้านใต้คลิปนี้ด้วยนะฮะในวันนี้ครับผมวันที่ 2 มกราคมนะฮะ2566นะฮะโต๊ะทำห่อของขวัญนะครับก็ได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตามที่ตัวเกมเขาได้บอกไปเลยนะฮะก็คือเมื่ออีเวนต์สิ้นสุดลงนะครับทุกอย่างนะครับที่เกี่ยวกับกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกสมุดแลกฮอลลี่นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำห่อของขวัญเนี่ยก็หายไปด้วยนั่นเองนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยหายไปแล้วนะครับใครวางไว้ที่ตรงไหนนะครับเครื่องมันก็จะหายไปแล้วนั่นเองนะครับมันไม่ใช่บั๊กไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นนะฮะเป็นสิ่งที่ตัวเกมเขาได้บอกไว้แล้วตั้งแต่ต้นอีเวนต์นะครับผมเนาะผมก็ได้พูดเสมอว่ามันจะหายไปเมื่อตอนอีเวนต์จบลงนะครับแล้วก็เมื่ออีเวนต์สิ้นสุดลงนะครับผมเมื่อไม่นานมานี้นะครับผมบุรุษไปรษณีย์นะฮะก็ได้ส่งกล่องกล่องหนึ่งนะครับมาที่บ้านของเราทุกคนนะครับผมก็จะเป็นกล่องที่เขาได้แจ้งว่าหมดเวลาสนุกแล้วสิเรามีช่วงเวลาดีๆจากการห่อและส่งของขวัญไปทั่วโลกในวันเทศกาลใบฮอลลี่ที่เหลือจะถูกเปลี่ยนเป็นเหรียญนะครับซึ่งผมเนี่ยได้ทั้งหมด 480 เหรียญนะครับแล้วก็หุบเขานะครับซีซั่นต่อไปเนี่ยนะครับใกล้จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผมในวันพฤหัสที่จะถึงนี้เนาะก็เป็นตามปกติของ HayDay นะครับผมเมื่อขึ้นเดือนใหม่นะครับผมหุบเขาเนี่ยก็จะเริ่มต้นซีซั่นใหม่เช่นกันนะฮะก็รอดูได้เลยว่าของรางวัลซีซั่นนี้จะเป็นอะไรนะฮะหวังว่าจะเป็นของรางวัลที่น่าสนใจแล้วก็น่าแลกนั่นเองนะฮะแล้วก็เริ่มต้นด้วยสัปดาห์ที่ 1 ของ HayDay นะครับผมด้วยอีเวนต์ประจำสัปดาห์นะฮะของสัปดาห์ที่1เนาะวันจันทร์ถึงวันอังคารนะครับผมจะเป็นอีเวนต์ผู้มาเยือนฟาร์มนะครับผมให้เหรียญคูณ2นะฮะวันพุธจะเป็นอีเวนต์เรือนะครับผมให้ booster พิเศษนะฮะวันพฤหัสบดีนะครับผมเป็นอีเวนต์ boost การผลิตอุปกรณ์ตกปลานะครับผมเนาะก็คือสิ่งก่อสร้างทั้งหมดเนี่ย boost 20% นะครับผมในที่หาปลานะครับวันศุกร์นะครับผมอีเวนต์ผู้มาเยือนเมืองนะครับให้เหรียญคูณ2นะฮะวันเสาร์ครับเป็นอีเวนต์หมุนวงล้อนะครับผมการันตีชิ้นส่วนภาพต่อ1ชิ้นแน่นอนนะครับผมแล้วก็วันอาทิตย์นะครับส่งท้ายสัปดาห์ที่ 1 ด้วยอีเวนต์ boost การผลิตอุปกรณ์ตกปลานะครับผมบ่อ lobster แล้วก็เครื่องทำเหยื่อนะครับผม boost 30% กันเลยทีเดียวนะฮะก็แน่นอนครับวันนี้เป็นวันจันทร์นะครับผมก็เริ่มต้นด้วยอีเวนต์ผู้มาเยือนหน้าฟาร์มนะครับผมให้เหรียญคูณ2นะฮะก็มาเช็คดูได้เลยนะครับผู้มาเยือนหน้าฟาร์มนะครับผมก็คือเจ้าหนี้นะครับผมที่เขามาซื้อของเราเห็นไหมฮะนี่ครับให้เหรียญเป็นสีม่วงๆนะครับก็คือเหรียญเนี่ยมันเพิ่มขึ้น2เท่านั่นเองนะครับก็ขายไปได้เลยนะครับผมคุ้มแน่นอนฮะแล้วก็เช่นเดิมกับเหมือนทุกเดือนนะครับผมต้นเดือนเนี่ยนะครับก็จะมีฟาร์มพาสซีซั่นใหม่นะครับผมเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับซึ่งซีซั่นนี้ก็เป็นซีซั่นที่ 26 แล้วนะฮะก็ของรางวัลนะครับผมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับสายฟรีแล้วก็สายเติมเนี่ยนะครับก็มาเลื่อนดูกันได้ว่าเราเติมไปเนี่ยมันจะคุ้มไหมนะครับแต่มันก็คุ้มแหละนะครับผมแล้วก็หมวกนะครับผมหมวกสัตว์ประจำซีซั่นนี้นะครับผมก็จะเป็นหมวกแก๊ปตำรวจนั่นเองนะครับผมก็เป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะฮะของก็เหมือนเดิมนะครับผมเหมือนเดิมเลยเนาะนะครับใครที่อยากจะเติมก็สามารถเติมได้นะครับคุ้มแน่นอนครับผมคุณเติมไปเนี่ยคุณได้ EXP แล้วก็เหรียญที่คุ้มอยู่แล้วนั่นเองนะครับแล้วก็ของตกแต่งเนี่ยนะครับผมจะเป็นในธีมของวันตรุษจีนเนาะนะครับซึ่งวันตรุษจีนเนี่ยก็ใกล้เข้ามาแล้วนั่นเองนะครับก็ของที่เกี่ยวกับประเทศจีนนั่นเองนะครับผมถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยจะเป็นพวกรูปปั้นทองคำแจกันทองคำหรือว่าแบบจะเป็นเสาชิงช้าที่เป็นสไตล์ จีนนะฮะคุณผู้ชมครับเนาะเขาน่าจะทำเพื่อเทศกาลต้อนรับตรุษจีนนั่นเองเนาะที่กำลังจะมาถึงนะฮะแล้วก็สิทธิประโยชน์นะครับของสายฟรีนะครับในซีซั่นนี้จะได้เป็นความช่วยเหลือรถกระบะเพิ่มเติมนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับเนาะก็เป็นสิทธิประโยชน์พิเศษนะครับที่เขาให้สำหรับสายฟรีในเดือนนี้นั่นเองนะฮะคลิปนี้ก็คงต้องมีเพียงเท่านี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะครับให้มันถึง 10,000 Subscribe ด้วยนะครับเป็นเป้าหมายในปีนี้นั่นเองนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านะครับที่ผมสรุปปี 2022 ไปก็สามารถไปดูกันได้เลยนะฮะเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่นี้นะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย